เหมือนจะมี ลูกสมุนมันอยู่นะครับพี่ๆ
โอ้ย ปวดหลังจังวะ เออ
ต้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวมันเห็นเราเนี่ยจะสวยนะ เหมือนมันจะบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับ เฮ้ย มันมอง
มึงจะทำไม มึงเป็นใครก่อน
มึงไม่
มึงมาจากไหน
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ฮะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ไอ้นี่ปากดีเว้ยแฮะ
กูไม่ได้ปากดีนะเว้ย
หรือว่ามึงแก๊งเดียวกับไอ้พวกอ่อนพวกนั้น
มึงหมายถึงใคร
ไอ้พวกกระจอก ที่มาเล่ร่อนแถวบ้านกู
กูว่ามึงนั่นแหละกระจอก
อ้าว ไอ้เด็กนี่ มันปากดีเว้ยโอ
หนีไป้ไหน
อ้าว
เฮีย
ไอ้นี่
หนีไปไหน เฮ้ย ออกมาดิ จะให้กูเข้าไปข้างในทำไม ฮะ ออกมาดิ เฮ้ย เฮ้ย ออกมา
ใครบอกว่ากูนี้วะ
เฮ้ย
ฮะ มึงเก่งวะ
มามามาจัน ช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ยอ้าว
เออ
มาแล้วหรือ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้านาอา พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ผม Tew พาลุยป่านะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะกลับไปดู พวกลูกสมุนไอเสือเมฆนะครับ ว่ามันเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงบ้านของไอเสือเมฆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมมาวันนั้นน่ะผมเห็นเนี่ย <coughs> มันเนี่ยกำลัง จะกระทืบไอหมอผีคนหนึ่งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไอหมอผีคนนั้นเนี่ยได้ไปเป็นลูกสมุนของพวกมันหรือยังนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าไปแล้วก็ ไปดูนะครับ แต่ก็ จะไม่เข้าไปแบบนั้นเผชิญหน้ากับมันนะ ถ้าเจอมันนะครับพี่ๆผมก็จะคอยท่าห่างๆนะ แต่ว่าถ้ามันเจอผมเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ย ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่ๆเดี๋ยวเดินเข้าไปดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค พี่ๆไปกันเลยครับ ไปครับพี่ๆเดี๋ยว รีบไปสำรวจกันดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่กันหรือเปล่านะ แต่วันนั้นที่ผมมาผมเห็นสมุนมันเนี่ยอยู่แค่คนเดียวนะครับ <coughs> เฮ้ย เหมือนจะมี ลูกสมุนมันอยู่นะครับพี่พี่ มีลูกสมุนมันอยู่นะ ไม่รู้ว่า มันอยู่กันกี่คนนะครับ มันเนี่ยกำลังแบบว่า ถือเลื่อยอยู่นะ ทำอะไรวะ เดี๋ยวแอบดูกันไปก่อนนะครับ มันเนี่ยน่าจะยังไม่เห็นผมนะ มันเข้าไปในบ้านแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ย ทำอะไรอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองไปดูใกล้ๆนะครับ เฮ้ย ต้องเดินแบบให้เงียบที่สุดนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่โอ้ยมันจะเจอผม มันจะเจอผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไอ้เสือเมฆกูไม่อยู่แล้ว เหลือแค่กูคนเดียว บ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของกู
ไม่รู้ว่ามันทำอะไร เหมือนมันจะบนแผนการอะไรสักอย่างนะครับ
มันขาดแค่อย่างเดียวคือกับข้าว โอ้ย ปวดหลังจังวะ
ต้องใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมันเห็นเราเนี่ยจะซวยนะ เหมือนมันจะบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับ เฮ้ย มันมอง
โอ้ย
เหมือนมันจะมองหาใครอยู่นะครับ มันได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับ ว่า ต้องจะ
โอ้ฟ้าก็มืดแล้ว
จัดการมันดีกว่า
เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ใครอยู่หลังบ้านวะ โอ้ย ได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกันเลย มีใครอยู่หลังบ้านหรือเปล่า หรือว่าหูกูฝาดเองวะ
ผมจะรอมันออกมานะครับ
เออ โอ้ยมึงคือใคร
ไม่ต้องรู้หรอก
มึงมาบ้านกูทำไม
นี่มันไม่ใช่บ้านมึง บ้านลูกพี่มึงไม่ใช่หรอ
เออแต่ว่าตอนนี้กูอยู่คนเดียว ก็ต้องเป็นบ้านของกูสิวะ
มึงจะคิดกบฏลูกพี่มึงเหรอ
มึงจะทำไม มึงเป็นใครก่อน
มึงไม่
มึงมาจากไหน
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ฮะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ไอ้นี่ปากดีเว้ยแฮะ
กูไม่ได้ปากดีนะเว้ย
หรือว่ามึงแก๊งเดียวกับไอ้พวกอ่อนพวกนั้น
มึงหมายถึงใคร
ไอ้พวกกระจอก ที่มาเล่ร่อนแถวบ้านกู
กูว่ามึงนั่นแหละกระจอก
อ้าว ไอ้เด็กนี่ มันปากดีเว้ย มันต้องเจอของดีกูหน่อยละ
มึงก็ต้องเจอของดีกู
ว่าแต่มึงมากับใคร
กูมาคนเดียวแหละ กูไม่ต้องให้ใครมาหรอก
หวานมือกูเลย
หวานใช่ไหม
เออ เสร็จกูแน่นอนมึงเอ้ย
ถ้าหวานก็
พอดีเลย กูยังไม่มีอาหาร รู้ว่ากูจะเอาเนื้อมึงมากินดี
ไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวกูกินมึงเอง
มึงแน่ใจหรือยัง
แน่ใจแล้วแหละตอนเนี้ย
อ้าว ไอ้นี่ดี
จะขึ้นไปสู้กับมันนะเพราะว่ามันได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ
เอ้ย มา
เฮ้ย มันมีอาวุธด้วยอ่ะ
สู้กูหน่อยมา
ผมต้องหาอาวุธก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้มึง มึงนี่ปากดีนะมึง
มึงหนีไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ มึงกลัวเหรอไม้แค่เนี้ยฮะ
โอ
มึงหนีไป้ไหน
ว้าว
เฮียมึงหนีไปไหน เฮ้ย ออกมาดิ จะให้กูเข้าไปข้างในทำไม ฮะ ออกมาดิเฮ้ย เฮ้ย ออกมา
ใครบอกว่ากูนี้วะ
เฮ้ย
ฮะ มึงเก่งมากใช่ไหม
มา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  มาดิ มึงต้องเจอวิชาที่กูร่ำเรียนมาแล้วมึงเนี่ย
อ้าว อาจารย์มึงเป็นใครวะ
อยากรู้เหรอไอ้
อ้าวอ้าว
ไอ้ อยากรู้เหรอ
อ้าว
ไอ้
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวกูยอมแล้วอ้าว อ้าว
มีวิชา
อ้าว
มาสู้กับกู
อ้าว อ้าว
มาดิ
อย่าทำกูเลยอ้าวอ้าวอ้าวกูไม่ไหวแล้วอ้าวอ้าวปวด
ออกมานี่
อ้าว
ออกมา
อ้าว
ออกมา
อ้าวอ้าว
ออกมา
อ้าว อ้าวกูไม่ไหว
เออ
อ้าว
เออ
อ้าว
เออ
อ้าว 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 อ้าว
มึง
โอ้ยเจ็บ
แค่นี้มึงเจ็บแล้วเหรอ
อ้าว อ้าว อ้าว
ฮะ
กูไม่เอาแล้ว
แค่นี้มึงเจ็บแล้วเหรอ
อ้า ว อ้าว กูยอมแล้ว อ้าว
เป็นไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย ทำอะไรกู
นึกว่า นึกว่าจะเก่ง
อ่า
เออ ไอ้ปากจะไม่ติดน้ำนม เออ
เอ้ย
คิดจะมาลองดีกับกู
เอ้ย
เออ เออ
อ่า
อาทำไม
เออ
โอ้
ทำอะไรกู
เออ
เฮีย อ่า
โอ้ย นึกว่าจะเก่ง
เออ
โอ้
เออ
โอ้ย
เออ เออ เออ
อ้าว
เออ
นึกว่าจะเก่ง
เออ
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 กระจอกเหมือนลูกเป็ดเลย
เออ
อ้าว
เออเอ้ย
เออ
อ่ะ
เออ
เออ เออ ใครก็ได้ช่วยด้วย เออ ช่วยผมด้วย ท่านอาจารย์ เออ เออ
โอ้ยนึกว่าจะเอง
เออ
ได้
เอ้ยจะทำอะไรกู เออเอ้ยอย่าด้วย อ้า เอ้ย เอ้ย
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
เอ้ย
อ้าว
ทำอะไรกู เออ
อ้าว
เออ
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ห่านี่
เฮ้ย
เอ้ย
เอ็งทำอะไรลูกศิษย์ข้า
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ย อาจารย์ ช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ย
อ้าว
เออ
มาแล้วเหรอ
เอ็งทำอะไรลูกศิษย์ข้า
เออ
เฮ้ย
นี่
เออ
เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย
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 ไหน
มึงทำอะไรวะ
เฮ้ย
อาจารย์ มันทำอะไรใส่ผมไม่รู้อ่ะโอ้ย เออ เออ เออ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  อา อา เออ เออ
เฮ้ย ไอ้ห่านี่ เฮ้ย
เออ
มันไปไหนวะ เฮ้ย
อาจารย์ โอ้ย เออ
มันเป็นใครเจ้า Tew
มัน มันน่าจะเป็นลูกสมุน ไอเสือเมฆครับอาจารย์ มันไปไหนแล้วอ่ะ เออ เออ
มันเล่นมนต์ดำใส่เอง
เออ
โอ้ย
อาจารย์ผมว่าเรากลับก่อนดีกว่า ผมไม่ไหวอ่ะ
อืม
ไป เออ
ไอ้ห่านี่
เออ
มันมาทำอะไรบ้างนี่วะ
เอ้ย พี่ครับ
ดีนะว่าข้ามาทัน
เมื่อกี้เนี่ยผมถูกลูกไอ้ สมุนไอ้เสือเมฆเนี่ย เล่นงานนะครับ ดีนะครับที่อาจารย์ศิลป์เนี่ยมาช่วยผมไว้นะพี่พี่
อืม
อ๋อ อาจารย์ผมว่ากลับก่อนดีกว่าไหมอาจารย์ ผมว่ากลับก่อนดีกว่า อยู่ตรงเนี้ยมันไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวขอข้าข้าขอสำรวจดูก่อน
อ๋อ
ทำไมของมันแรงจังวะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นกันอีกหรือเปล่านะ มันเริ่มอาจารย์เริ่มมืดแล้วอาจารย์ ผมว่าเดินทางกลับก่อนดีกว่า อ๋อ
ไป
ผมลำบากท่านอาจารย์อีกเนี่ย อาจารย์เดินกลับกันก่อนครับ
ดีนะว่าที่ข้ามาทัน เฮ้ยเจ้า Tew เอ้ย
เออ เออ
โอ้ย
อาจารย์เดี๋ยว เดินกลับกันก่อนครับ เพราะไม่ไม่งั้นเนี่ย ผมเนี่ยอาจจะเป็นอะไรไปก็ได้นะครับ
โอ้ย
อาจารย์ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับท่านอาจารย์
เออเออไม่เป็นไร โอ้ย ไม่ให้
เดี๋ยวเดินเดินไปก่อนครับท่านอาจารย์ เดี๋ยวผมคอยดูหน้าดูหลังให้ครับ
อืม
อ๋อ
ตัวมันไม่ทัน ไม่งั้นข้าจะสั่งสอนมันสักหน่อย โอ้ย
ครับ โอ้ ท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์รู้ได้ไงว่าผมมาที่นี่
อืม ข้าก็ได้ยินเสียงที่ข้าเคยมาที่นี่
อ๋อท่านอาจารย์เคยมาที่นี่แล้วเหรอครับ
ข้าเคยถอดเจ็บมาแล้ว
ตอนนี้ท้องฟ้าเนี่ยเริ่มมืดหมดแล้วนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีวิชาที่แข็งกล้ากว่าเดิมนะพี่ๆ ยังรู้สึกเจ็บท้องอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่ามันทำอะไรใส่นะอาจารย์เมื่อกี้มันทำอะไรใส่ผมอะ
อืม ลูกพ่อกับใส่ท้องเอง
ฮะ ใช่เหรอท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ครับระวังครับ
โอ้ย มันเอาลูกกอกใส่ท้องเองนะสิ ดีนะว่าข้าดึงออกมาทัน
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ตัวนั้นมันไม่ธรรมดา
อาจารย์
เออ
พอรู้สมุนคนนี้น่าจะเก่งน่าดูเลยครับท่านอาจารย์
ดีนะว่าข้าเรียกจับมันทัน ไม่งั้นเนี่ย มันคงวิ่งไปทั่วตัวเอง เออ
พี่ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ อาจารย์ครับงั้น เดี๋ยวผมว่าเดินทางกลับกันก่อนดีกว่าครับ
เออ
จะได้ <coughs> ท่านอาจารย์ก็เดินทางกลับดีๆนะครับท่านอาจารย์
เออเองก็เดินทางกลับระวังด้วยนะ
ได้ครับได้ครับท่านอาจารย์
เออ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินทางกลับดีกว่านะครับพี่ๆอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเนี่ยเหมือนจะ เล่นวิชาใส่ผมนะครับดีที่อาจารย์ศิลป์เนี่ยเข้ามาช่วยผมนะครับพี่ๆ
อืม
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์จริงๆนะครับท่านอาจารย์
เออเออไม่เป็นไร
อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ แยกกับท่านอาจารย์เนี่ยตรงข้างหน้านี้นะครับ <coughs> โอ้ย ยังรู้สึกเจ็บท้องไม่หายเลยนะครับพี่ๆ โอ้ย โอ้ย ครับท่านอาจารย์เดี๋ยว ผมเนี่ยแยกตัวออกจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับท่านอาจารย์ขอบคุณท่านอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ ที่แบบว่ามาช่วยผมเนี่ย ได้ทันเวลานะครับไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะ กลายเป็นลูกน้องมันก็ได้ครับ
อืมไม่เป็นไร เองจะดูแลตัวเองให้ดี
ครับท่านอาจารย์
อย่าไปประมาทพวกมัน
ได้ครับได้ครับ
เออ เออ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะแยกกับท่านอาจารย์เนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็ให้ท่านอาจารย์เนี่ยกลับไปพักผ่อนนะดีนะที่ได้ท่านอาจารย์มาแล้วครับ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจไม่รอดกลับไป ถ่ายคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้ดูกันแล้วนะ โอเคครับพี่ๆก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็
อืม
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้ผมจะมาขอบคุณท่านอาจารย์วันหลังนะครับท่านอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอก
ครับผมขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอาจารย์
เออเออปลอดภัยก็ดีแล้ว
โอ้โห ถ้าไม่ได้ท่านอาจารย์นี่ผมจะเกือบไม่รอดแล้วนะครับ
เองปลอดภัยก็ดีแล้ว
ครับท่านอาจารย์ โอเคครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ